เขื่อนหนองหวายหน้าแล้งเด้อพี่น้องน้ำใส ไหลเย็นขนาดเลยไม่รู้ไหลจริงๆเลย หน้าเนี่ย บรรยากาศ มานั่ง กินเหล้ากินยาอยู่พี่น้อง เรา ใสมากเลย อันนี้คือน้ำตกของแท้พี่น้อง ตกก็นี่นะ ตกอย่างดีเลยล่ะ ครับ เย็นสบายนี่นะ ไหลลงคน เล่าน้ำพอง เอาครับ น้ำตกของแท้เลย เนาะ <coughs> ไปว่างๆมาเลยครับเขื่อนหนองหวาย เขื่อนหนองหวายนะครับอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับติดอยู่กับถนนมิตรภาพนี่แหละพี่น้อง ถนนมิตรภาพ ก็ต้องไปเบิ่งไกลนะครับน้ำตก นานี่บ่มีหรอกหายากกับน้ำตก นะครับ เอาเบิ่งน้ำตกแถวนี้ดีกว่า ไหลแห้งสาใจ นี่นะ เล่นน้ำก็ได้นะครับ ไม่อยากหนาว น้ำตกนะครับ ตก เขื่อนหนองหวายคือชลประทานหนองหวาย ครับ ฟ้องเขานี่ อันนี้ก็สามพันโบกของเขื่อนหนองหวายเด้อพี่น้องเห็นบ่เนี่ย หลายโบกก็ได้เนี่ยนับดีๆสิได้ เพิ่มเกินสามพันโบกได้พี่น้องนี่ดู มีเบิดพูดนะ หลายก็สามพันโบกคนละเพื่อๆนับดีๆนะครับ บ่มีแต่อุบลนะครับ น้ำพองก็มีนะครับสามพันโบก